ของแต่งแปลกๆ อี พี สิบเอ็ด และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเบรก Brembo และที่โคตรจะแปลกเลยก็คือฉายาของมัน อันดับที่ หนึ่ง โดเรมอน ปั๊มหลังรถของ MotoGP ราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก หมื่น อันดับที่ สอง ตะภาพ ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด หมื่นบาท อันนี้สีคล้ายๆตะภาพอยู่ว่าไม่ได้ อันดับที่ สาม แมลงสาบ มีราคาอยู่ที่ สามหมื่น กลางๆ ถึง สี่หมื่น ต้นๆ ไอเด็กที่ยื่นออกมา สอง อันให้จินตนาการเป็นหนวดแมลงสาบ อันดับที่ สี่ เต่า ปั๊มหน้าของ Moto ทรี ราคาประมาณ ห้าถึงเจ็ด หมื่นบาท เป็นการผลิตแบบ monoblock ลูกสูบไทเทเนียม อันนี้มีความคล้ายกระดองเต่าอยู่นิดๆ อันดับที่ ห้า ผีเสื้อ มีราคาที่ประมาณ สามพัน กลางๆ ถึง สามพัน ปลายๆอืมก็ก็คล้ายๆอยู่นะ อันดับที่ หก ค้างคาว โอเค อันนี้คล้ายเหมือนปีกค้างคาวแบทแมน อันดับที่ เจ็ด เคโลจินตนาการคนตั้งนี่สุดยอดจริงๆ เพื่อนๆว่าเหมือนไหมครับ อันดับที่ แปด ก้ามปู อันนี้ว่าไม่ได้ มีความคล้ายปูนิดนึง เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาหน่อยอร่อยเลย อันดับที่ เก้า ด้วง ต้องมองยังไงถึงจะเป็นด้วง แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสริมนะครับ ขอบคุณครับ